นี้เนี่ยจะพูดถึง 5 ข้อดีของการจัดบ้านแบบญี่ปุ่นที่คน 99% ไม่เคยรู้ค่ะ ไม่เคยรู้แล้วก็ครูจะบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบ Amazing มากแล้วก็งงมาก เราก็จะงงมากแล้วเพราะเราไม่เคยเรียนวิธีการจัดบ้านนะคะ เพราะเราไม่เคยเรียนวิธีการจัดบ้านนั่นเอง และตัวครูเองนะคะ สิ่งที่ครูอยากจะมาแบ่งปันก็คือว่ามันเป็นวิชาที่มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้จริงๆนี้นะวันนี้เรามาเริ่มกันเลย วิชาจัดบ้านจัดบ้านเปลี่ยนชีวิตนะคะเป็นวิชาที่ตัวครูเองเนี่ยได้ผ่านประสบการณ์ตรงนี้มาเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนนะสำหรับใครที่ยังไม่เคยได้รู้จักกันนะคะ ตัวครูเนี่ยเป็นเภสัชกรมาก่อนนะแล้วก็ได้ มีปัญหาชีวิตมากมายเนาะปัญหารุมเร้ามากมายนะจนวันหนึ่งที่เราได้ต้องการที่อยากจะหาทางออกให้กับชีวิตต้องการที่จะแก้ปัญหาชีวิต เราก็ได้มาเจอกับพี่ท่านหนึ่งค่ะที่หยิบยื่นหนังสือการจัดบ้านให้กับครูค่ะ ซึ่งบอกเลยว่า ฉันเนี่ยนะ จะมาจัดบ้านอย่างนี้นะคะเพราะว่าฉันไม่เคยจัดบ้านเลย ฉันเป็นคนที่ขี้เกียจนะในเรื่องของงานบ้านนี่ไม่ใช่เลยนะคะไม่ใช่เลยแต่ว่าในเรื่องของการหาเงินเนี่ยขยันช่วง 6-7 ปีที่แล้วนะทำงานขยันทำงานหาเงินมีเงินแต่ได้มีรายได้มาแต่ไม่มีเงินเก็บอะทุกคนและชีวิตนี่ไม่มีความสุขเลยนะมันมาแล้วมันก็ไปเงินมาแล้วเงินก็ไปอะไรแบบนี้นี่คือสิ่งที่แบบมันวุ่นวายชีวิตมากนะช่วงตอนนั้นเองนะคะพี่ท่านเนี้ยที่หยิบยื่นหนังสือการจัดบ้านของคุณมาริเอะ คนโดมาให้ครูนะคะครูก็เลยได้ จัดระเบียบบ้านนะตอนนั้นเองซึ่งเป็นช่วงที่ได้กลับเข้ามาพูดคุยกับตัวเองได้กลับเข้ามาอยู่นิ่งๆกับตัวเองแล้วก็สามารถมองหาวิธีการแก้ไขปัญหาชีวิตให้กับตัวเองได้อย่างแท้จริงเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้มาดูกันดีกว่าเนาะ5ข้อดีนะของการจัดบ้านแบบญี่ปุ่น ที่คน 99% ไม่เคยรู้จ้ะหลังจากที่ได้ผ่านการจัดระเบียบบ้านให้กับผู้คนมากมายนะซึ่งอยากจะบอกว่าวิธีการจัดบ้านแบบ KonMari หรือการจัดบ้านแบบญี่ปุ่นจะไม่เหมือนวิธีที่ทุกคนได้เคยทำนะ ไม่เหมือนเลยข้อแรกเลยข้อดีคืออะไรรู้ป่ะข้อดีข้อแรกเลย มีระบบ การจัดบ้านต้องมีระบบด้วยค่ะครู <laughs> มีใครสงสัยบ้างการจัดระเบียบบ้านเนี่ย มันคือการจัดระเบียบให้กับข้าวของในบ้าน มันคือการจัดระเบียบและการวางระบบให้กับข้าวของในบ้านค่ะถ้าคุณวางระบบดีๆให้กับข้าวของในบ้านระบบตรงนี้จะช่วยให้ข้าวของในบ้านไม่กลับมารกอีก คนที่จัดบ้านแล้วบ้านกลับมารกของเอ๊ะทำไมหาของไม่เจออาจจะเป็นเพราะว่าคุณไม่มีระบบในการจัดระเบียบข้าวของไงคะคุณไม่ได้เรียนรู้วิธีการที่ถูกต้องในการจัดระบบข้าวของคุณยังใช้วิธีเดิมๆในการจัดระเบียบข้าวของในการจัดบ้านหรือคุณอาจจะไม่มีวิธีเลยก็ได้คุณก็ใช้วิธีแบบตามมีตามเกิดก็ตามที่แม่สอนหรือตามที่เคยเห็นแม่เราทำแบบนี้ <laughs> จริงไหม แม่เคยสอนเราพับผ้ายังไงโอ้โหพับใส่ตะกร้าทับๆแล้วก็ซ้อนๆกันอย่างนี้ระบบคืออะไรคะ ไม่มีระบบค่ะเพราะเราต้องการเสื้อที่มันอยู่ข้างล่างแล้วทำไงคะต้องคว่ำตะกร้าเทตะกร้าลงมาแล้วก็ไปหยิบเอาเสื้อที่มันอยู่ข้างล่างแบบนี้ไม่เรียกระบบมันไม่มีระบบนะคะแล้วก็มันไม่เป็นระเบียบเอาซะเลยแล้วมันทำให้ชีวิตวุ่นวาย ทุกคนต้องเรียนรู้ระบบค่ะถ้าทุกคนไม่อยาก บ้านกลับมารกการจัดระเบียบบ้านแบบญี่ปุ่น มีระบบเหมือนอะไรทุกคนลองนึกภาพ 7-Eleven อยากได้อะไร ผู้บริโภคไปหยิบเอง เพราะว่าเขามีระบบชั้นวางมีระบบจัดเรียงมีระบบคิดเงินใครทำก็ได้ถ้าเกิดว่ามีลูกค้าต้องการสินค้าอะไรพนักงานก็จะรู้ว่าของชิ้นนี้อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนนี่คือ การจัดวางระบบให้กับข้าวของร้านที่มีระบบ ก็เหมือนกับการจัดบ้านที่มีระบบระเบียบ สมาชิกในบ้านทุกคนก็จะรู้ว่าข้าวของชิ้นนี้อยู่ที่ไหนจัดเก็บตรงไหนเป็นยังไงและเมื่อหยิบของไปใช้แล้วให้มาวางที่เดิมแบบนี้นี่คือระบบการจัดการข้าวของในบ้านเพราะฉะนั้นคุณแม่บ้านก็จะไม่เหนื่อยละ คุณแม่บ้านรู้วิธีคุณพ่อบ้านรู้วิธีก็จะไม่เหนื่อยละซึ่ง เป็นข้อดีคืออะไรถ้าบ้านมีระบบจัดการข้าวของเราสามารถไปใช้ชีวิตได้ค่ะเหมือนเจ้าของเซเว่น เหมือนเจ้าของเซเว่นค่ะเจ้าของร้านสะดวกซื้อเหมือนกันเลยถ้าคุณสามารถจัดการข้าวของในบ้านได้ให้เหมือนกับระบบการจัดการข้าวของในร้านสะดวกซื้อ มันก็จะทำให้คุณ วางระบบแค่ครั้งเดียวเหนื่อยจัดบ้านแค่ครั้งเดียวและบ้านก็จะไม่กลับมารกอีกเลยและคุณจะมีเวลาไปใช้ชีวิตเป็นอิสระในชีวิตมากขึ้น นี่คือข้อดีข้อแรกที่หลายๆคนไม่รู้เลย ทุกคนจะ แปลกใจเนาะว่าทำไมครูมาสอนจัดบ้าน มันก็จะแปลกๆนิดนึงนะจัดบ้านต้องเรียนกันด้วยเหรอนะหรือบางคนบอกว่าเอ้ยแบบ ลงคอร์สเรียนต้องหลายบาทฉันไม่เรียนดีกว่าฉันก็ไปจัดตามวิถีของฉันไม่เห็นเดือดร้อนอะไรแต่ครูบอกเลยว่ามันเดือดร้อนค่ะเดือดร้อนจริงๆเดือดร้อนแบบเป็นผลลัพธ์ที่ บ้านรกมันสะท้อนความคิด รกๆของคุณบ้านรกมันสะท้อนชีวิตวุ่นวายของคุณอยู่ บ้านรกมันกำลังสะท้อนวิธีการที่คุณใช้แก้ปัญหาชีวิตแบบผิดๆอยู่ค่ะแต่คุณถ้าเกิดว่าคุณ open mind นิดนึงเปิดกว้างนิดนึงคุณจะเห็นว่า มันมีอีกหนทางนึงนะ ที่มัน อาจจะเหนื่อยแค่ช่วงแรกแต่หลังจากนั้นสบายละ นี่คือวิธีการ ของคนที่คิดแบบองค์รวมอะค่ะคิดแบบองค์รวมเนาะ คิดแบบว่าทุกอย่างทุกสรรพสิ่งคือหนึ่งเดียวการคิดแบบองค์รวมนะคะข้าวของในบ้านไม่ใช่ว่าฉันจะมัวแต่โฟกัสทำงานหาเงินแล้วฉันไม่สนใจข้าวของในบ้าน ฉันคิดว่ามันไม่เกี่ยวกับงานของฉันมันไม่เกี่ยวกับหน้าที่ของฉันมันไม่เกี่ยวกับเงินที่ฉันได้รับไม่จริงค่ะ ไม่จริง ไม่เคยจัดบ้านไม่มีเวลาทำได้ค่ะ ทุกคนมีเวลาเท่ากัน 24 ชั่วโมง แต่ว่าเพียงแต่ว่าเรายังไม่รู้จะจัดการเวลายังไงมากกว่าเนาะคุณกิฟครูเคยเป็นเหมือนคุณกิฟเลยเมื่อแต่ก่อนอะ คือมันรู้สึกว่าเอายุ่งไปหมดอะไรก็รู้สึกอยากจะ productive ตลอดเวลารู้สึกอยากจะทำนู่นทำนี่ให้มันรู้สึกว่าได้มีเงินเข้ามาแต่ผลลัพธ์แท้จริงแล้ว มันช่างต่างจากตอนนี้ลิบลับเลยนะแต่ก่อนครูทำงานตลอดเสาร์อาทิตย์ครูก็หาอะไรทำนะ คือเงินมันมาแล้วมันก็ไปมันเหนื่อยยากลำบากมันวุ่นวายอะนะวุ่นวายแต่ในขณะที่ปัจจุบันอะเราบริหารเวลาแล้วเราลดงานลงเราทำงานน้อยลงเราเอาเวลาที่เหลือไปใช้ชีวิตมากขึ้นดูแลตัวเองอยู่กับครอบครัวแล้วก็จัดสรรแบ่งปันสร้างสมดุลชีวิตอะค่ะกลับกลายเป็นว่ารายได้มากขึ้นกว่าเดิมการจัดระเบียบบ้านค่ะนะมันช่วยได้ทุกอย่างเลยเนาะเพราะฉะนั้นข้อแรกเลย มีระบบนะถ้าทุกคนรู้จักการใช้ระบบการจัดบ้านนะคะบ้านจะไม่กลับมารกอีกนะซึ่งระบบที่ครูใช้มาสอนทุกคนนะคะเขาชื่อว่าKonMari นะ KonMari Method นะ วิธีนี้นะคะเป็นระบบการจัดระเบียบนะในแบบของญี่ปุ่นนะโดยราชินีจัดบ้านนะคุณมาริเอะ คนโดะนะคะแล้วก็ครูใบเรียนเป็น Certified KonMari Consultant นะคะแล้วก็มาแบ่งปันแล้วก็ถ่ายทอดทุกคน ข้อดีของการจัดบ้านแบบญี่ปุ่นนะ ข้อ2คืออะไรรู้ป่ะ ฝุ่นน้อยลง เหมาะกับสายขี้เกียจค่ะคนขี้เกียจจะชอบนะคะ เพราะว่าไม่ต้องทำความสะอาดบ้านบ่อยๆแล้วก็จะมีเวลา ไปเที่ยว ไปใช้ชีวิต ดิฉันคนหนึ่งแหละที่ขี้เกียจนะใครบ้างที่ขี้เกียจจัดบ้านนะ คือแต่ก่อนเนี่ยไม่เข้าใจนะคะแต่ก่อนไม่เข้าใจก็คือไปแบบไม่ได้เซตระบบให้กับข้าวของในบ้านนะพอไปเที่ยวหรือออกไปนอกบ้านนะกลับมาเนี่ยก็เห็นข้าวของรกๆหรือว่าฝุ่นเอยอะไรเอยแล้วก็ของที่มันเก็บไม่เป็นที่เป็นทางรวมถึงบางที มีกลิ่นจากขยะมั่งที่เราไม่ได้จัดการหรือจากรองเท้าจากห้องน้ำอะไรเงี้ยหลายๆอย่างอะมันทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดค่ะคนทุกครั้งที่ออกไปทำงานข้างนอกแล้วเหนื่อยๆข้างนอกเนาะแล้วพอเรากลับมาบ้านก็เห็นอะไรที่มันข้าวของรกสกปรกเราก็ไม่อยากจะเราก็อยากจะเดินผ่านมันไปเลยแล้วไม่อยากจะไปยุ่งกับมันแล้วเงี้ยแล้วเราก็ไปนอน <laughs> แล้วบนเตียงแล้วก็นอนแล้วอาบน้ำนอนละเนี่ยนี่คือในอดีตจริงๆสิ่งที่มันยุ่งเหยิงบ้านที่มันรกๆก็เรานี่แหละเป็นคนที่เริ่มเอง แต่ว่ามันไม่ได้เหมือนกับว่าเราขี้เกียจเมื่อวานวันนี้แล้วมันจะรกเลยมันไม่ใช่แต่เราสะสมความขี้เกียจหรือว่าความไม่ใส่ใจบ้านค่ะเราสะสมมันมาเป็น10 ปีค่ะ 5 ปี 10 ปี 20 ปีค่ะ ค่อยๆสะสมวันละเล็กละน้อย คนขี้เกียจจะมี2แบบนะคะ คนขี้เกียจที่ประสบความสำเร็จในชีวิตเขาจะใช้ความขี้เกียจในการคิดแบบก้าวหน้า ว่าทำลงมือทำยังไงให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด ลงมือทำแบบประหยัดเวลาและได้เห็นผลลัพธ์ในระยะยาว แต่คนที่เกียจแบบถอยหลังก็คือจำใจทำเหมือนกับจัดบ้านแบบเนี้ย ครูนี่แหละขี้เกียจนะคะ แต่พอครูได้รู้จักวิธีการจัดบ้านเปลี่ยนชีวิตแบบจัดบ้านแบบญี่ปุ่นแล้วอะเฮ้ยมันก็แค่แบบช่วงแรกแค่นั้นเองที่เราต้องเหนื่อยต้องรื้อต้องจัดการ แต่หลังจากนั้นอะมันเปลี่ยนชีวิตนะ ผู้คนเปลี่ยนชีวิตมาทั่วโลกจากการที่ได้อ่านหนังสือของคุณมาริเอะ คนโดะที่ ตีพิมพ์ไปทั่วโลก นี่คือสิ่งที่มันตอกย้ำให้ครูมีแรงบันดาลใจในการลงมือทำแล้วก็หลังจากที่เราวางระบบเซตระบบให้กับข้าวของ แล้วก็ได้ทิ้งของไปจำนวนหนึ่งแล้วก็เก็บไว้เฉพาะของที่ มัน sparkjoy กับเราจริงๆ เก็บไว้เฉพาะของที่จุดประกายความสุขให้ตัวเองจริงๆแบบนั้นนะคะ เราได้รู้หัวใจตัวเองจริงๆแล้วว่าเราชอบแบบเนี้ย เราเก็บแบบนี้ เรารักแบบนี้เราเลือกแบบนี้ นี่คือหนทางการเลือกเดินของชีวิตเราค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่การจัดระเบียบบ้านเลย และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นเป็นปัจจุบันแรกที่ทำให้ได้เจออะไรดีๆหลายๆอย่างเข้ามาในชีวิต แล้วก็มีความสุขมากขึ้นกับการอยู่บ้านค่ะ ฝุ่นฝนก็น้อยลงจริงๆ เพราะว่าเราวางระบบจัดเซตระบบให้กับข้าวของ อยากให้ทุกคนได้เริ่มต้นนะอย่างน้อยได้เริ่มต้นและดูแลข้าวของใส่ใจข้าวของได้กำจัดอะไรที่มันเก่ามันเก็บมัน ไม่ได้จำเป็นในชีวิตในปัจจุบันก็ให้เคลียร์ทิ้งไป แล้วก็เก็บข้าวของที่มันทำให้คุณมีความสุข ให้เลือก เก็บของที่มันทำให้คุณมีความสุขเท่านั้นนะครูก็จะย้ำเสมอนะคะกับคำว่า sparkjoy sparkjoy จุดประกายความสุข sparkjoy ต้องโฟกัสหรือมองหาความสุขค่ะ แล้วคุณจะได้รับความสุข 5 ข้อดีของการจัดบ้านแบบญี่ปุ่นข้อ3นี้ เมื่อเราจัดบ้านนะ เท่ากับเราได้ จัดระเบียบ ความคิด จัดบ้านเท่ากับจัดระเบียบความคิดค่ะ จัดบ้านแบบเก่าอาจจะไม่ได้จัดระเบียบความคิดค่ะแต่จัดบ้านแบบญี่ปุ่นที่ครูสอนจัดบ้านเปลี่ยนชีวิตจัดระเบียบความคิดแน่นอนอยากจะเปลี่ยนผลลัพธ์ในชีวิตอะ ให้เริ่มต้นจาก จุดกำเนิดของผลลัพธ์ก็คือความคิดค่ะ ทุกคนเคยเห็นสมการของ T. Harv Eker ไหม ถ้าทุกคนอยากได้ผลลัพธ์ในชีวิตก็คือทำงานอะไรก็ได้เงินได้ทองมีความมั่งคั่งมีสิ่งดีๆไหลมามีเงินทองมีชีวิตที่ดีๆไหลมา ใครๆก็อยากได้ผลไม้ตรงนี้หมดแหละเนาะบางคนบอกทุกคนปลูกต้นแอปเปิลเหมือนกันแต่ทำไมแอปเปิลของเพื่อนมีลูกดกกว่าต้นแอปเปิลของเราเพราะว่ารากคือโลกภายในโลกใต้ดินที่เรามองไม่เห็นก็เหมือนกับความคิดนี่แหละเราเสพข้อมูลอะไรอยู่ที่ทำให้ผลลัพธ์ในชีวิตเราอะไม่เจริญก้าวหน้าที่ยังจนอยู่ที่ยังไม่เปลี่ยนชีวิตที่ยังมีความเครียดความทุกข์อยู่ คนที่มีความคิดขยะเยอะๆก็เช่นคิดมากคิดวิตกกังวลคิดถึงเรื่องอดีตมีเรื่องเศร้ามีเรื่องดราม่ามีเรื่องในอดีตที่เราโกรธแค้นใครเราไม่ได้ให้อภัยใคร และจะบอกว่าคนที่มีความคิดรกๆนะคะก็เหมือน ต้นไม้ที่มีหญ้ารกๆเต็มไปหมดอะค่ะ ถ้ามันมีหญ้าขึ้นเต็มไปหมดอะ มันไม่สามารถที่จะงอกเงยได้มันก็เหมือนกับความคิดรกๆบ้านรกๆอะค่ะมันก็เลยไม่ทำให้ ผลลัพธ์มันเกิด ผลลัพธ์ที่เราต้องการความร่ำรวยการประสบความสำเร็จมีโอกาสมีเงินทองมีโชคดี คุณแค่ถอนหญ้า ดายหญ้าทิ้ง เคลียร์ดินให้มันโล่งแล้วก็ใส่ปุ๋ย ให้กับรากต้นไม้ของคุณจัดระเบียบความคิดของคุณ ด้วยการจัดบ้านค่ะ เมื่อคุณจัดบ้านเมื่อคุณทิ้งของ ก็เท่ากับคุณได้ดึงถอนหญ้าออกนะหญ้ามันก็เหมือนขยะเป็นส่วนเกินอ่ะที่มันดูดซับพลังงานจากต้นไม้ของเราออกไปมันดูดพลังเราอ่ะข้าวของรกๆนะคะทิ้งไปทิ้งไป นี่แหละเป็นเทคนิคหนึ่งของการจัดระเบียบความคิดค่ะ ครูจะบอกทุกคนเสมอว่าให้จัดบ้าน อยู่คนเดียว ด้วยความเงียบ เมื่อคุณเงียบเสียงภายนอกคุณจะได้ยินเสียงภายในของตัวคุณเอง และคุณจะรู้สึกว่า คุณได้เจอ ตัวตนของคุณจริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นการจัดระเบียบบ้านช่วยจัดระเบียบความคิดของคุณจัดระเบียบชีวิตของคุณค่ะแล้วคุณจะได้พบเห็น ความมหัศจรรย์ในตัวคุณเอง ข้อ4เนี่ยนิสัยที่เปลี่ยนไปแต่ก่อนเรากลัวแต่ก่อนเราคิดเยอะ เราก็เลยไม่กล้าที่จะพูดสิ่งที่เราคิดตรงๆไม่กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองตรงๆแบบนี้เพราะว่า กลัวไม่เหมือนกับคนกลุ่มใหญ่กลัวไม่เหมือนเพื่อนกลัว หรือว่ากลัวคนอื่นจะเกลียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราเปลี่ยนไป เรามั่นใจในตัวเองมากขึ้นเรากลับมารักตัวเองมากขึ้นนะคะ นี่คือสิ่งที่วิชาจัดบ้านเปลี่ยนชีวิตให้ครูก็คือ ทำให้เรากลับมารักตัวเองมากขึ้น วันนี้ที่หลังจากจัดบ้านชีวิตครูได้เริ่มต้นที่เป็นตัวเองอย่างแท้จริง มันไม่สายเกินไปเลยว่าเราจะเริ่มต้นชีวิตจะมารู้จักตัวเองจริงๆเมื่อตอนอายุเท่าไหร่ แต่มันจะสายเกินไปถ้าคุณไม่เคยรู้จักตัวเองเลยและใช้ชีวิตตาม สังคม ตามคนอื่นใช้ชีวิตเพื่อคนอื่นมาตลอด ได้รู้จักกันเนาะนิสัยที่เปลี่ยนไปเป็นไง ใจเย็นลงนะคะ เพราะว่าวิชานี้เหมือนให้เราฝึกจิตเนี่ย ฝึกจิตฝึกสมาธิฝึกสติ เราจะใจเย็นลงค่ะเราจะทำอะไรช้าลงใจเย็นลงแล้วก็ มีความสุขมากขึ้นนะ ระเบียบเห็นข้าวของเสื้อผ้าที่ เรากำลังจะนำไปบริจาคส่งต่อ อิ่มใจอิ่มสุขมีความสุข ทั้งการจัดการตัวเองภาคภูมิใจในตัวเองรู้สึกสำเร็จ มันเป็นความรู้สึกสำเร็จเล็กๆนะคะนี่คือนิสัยที่มันเปลี่ยนไปแล้วเราฝึกได้จากการจัดบ้าน แล้วก็นิสัยเหล่านี้เป็นนิสัยของคนที่ประสบความสำเร็จทั้งนั้นเลย ซึ่งคนที่ประสบความสำเร็จอ่ะเขาจะใส่ใจกับนิสัยเล็กๆเหมือนหนังสือ Atomic Habit อะค่ะทุกคนเคยอ่านเนาะ เขาเป็นคนที่ทำงานละเอียดอะค่ะคนที่ประสบความสำเร็จทุกคนเขาทำงานละเอียดเขาใส่ใจ เขาจะไม่ทำงานลวกๆเขาจะไม่ทำงานหยาบๆเขาจะไม่ทำงานแข่งกับเวลา ชัดเจนคือยังไงนะคะชัดเจนก็คือ ชัดเจนกับตัวฉันนี่แหละคือว่าฉันชอบฉันไม่ชอบฉันก็ชัดเจนจะไม่ลังเลโลเลจะไม่เก็บเธอไว้ทั้งสองคน คนชัดเจนจะมีข้อดีอย่างคือเขาจะไม่คบทั้งสองคนเขาจะไม่เก็บไว้ทุกอย่าง เหมือนบ้านรกๆของคุณก็เหมือนกัน บ้านรกๆของเราอะ ถ้าเราไม่ชัดเจนกับชีวิตนะเราจะเก็บมันไว้ทุกอย่างเลย รักพี่เสียดายน้องกระเป๋าเหรอเก็บไว้2ใบ3ใบอ่ะสีเขียวเหมือนกันแต่ว่ามันเขียวโทนอ่อนโทนแก่หรืออะไรเงี้ยถ้าเก็บแล้วไม่ดูแล ก็อย่าเก็บเลย หรือถ้า เก็บ แบบแอบแอบซ่อนๆก็อย่าเก็บเลยดีกว่าขอให้ชัดเจนกับ ตัวเองชัดเจนกับหัวใจตัวเองค่ะและทุกคนจะมีนิสัยที่เปลี่ยนไปจริงๆหลังจากได้ลงมือจัดระเบียบค่ะ เป็นสิ่งที่เปลี่ยนได้ยากที่สุดเลยนะนิสัยเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนได้ยากที่สุดแต่ทำได้ค่ะทำได้แน่นอนข้อดีของการจัดบ้านแบบญี่ปุ่นนะคะข้อสุดท้ายที่หลายๆคนเนี่ยไม่รู้ก็คือการได้เงินจากการสร้างอาชีพค่ะ ได้เงินจากการทำเป็นอาชีพนักจัดระเบียบบ้าน อาชีพนี้คือบอกเลยว่า เป็นอาชีพที่มาแรงมากๆนะคะในปีนี้เลยตั้งแต่วิกฤตโควิดนะตั้งแต่ผ่านวิกฤตโควิดมาเนี่ยหลายๆคนก็ใส่ใจกับการอยู่บ้านมากขึ้นใส่ใจกับการจัดระเบียบบ้านมากขึ้นปัญหาก็คือจัดบ้านแล้วมันกลับมารกนี่แหละคือปัญหาของทุกคนเลย นะสิ่งที่ ลูกค้าต้องการแก้ปัญหาก็คือ1ตามหานักจัดระเบียบบ้านเพื่อมาช่วยเขาในการจัดระเบียบบ้าน นะหรือ2ตามหาเทคนิคหรือวิธีการที่จะทำให้เขาเนี่ยจัดบ้านและไม่กลับมารกนะคะซึ่ง บอกเลยว่าคนที่ตามหาข้อ2เนี่ยน้อยน้อยคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรืออยากจะพัฒนาตัวเองหรืออยากจะลงมือทำด้วยตัวเอง แต่คนส่วนใหญ่อะค่ะอยากจะใช้เงินแก้ปัญหาบอกเลยคนส่วนใหญ่ อยากจะ ให้ปัญหามันเสร็จจบไวๆเขาก็เลยจ้างอาชีพจ้างคนที่ทำเป็นนักจัดระเบียบบ้านมืออาชีพนะคะซึ่งใครที่สามารถทำตรงนี้เป็นอาชีพได้บอกเลยว่า รวยค่ะ รวยความต้องการสูงมากๆ สำหรับใครที่คิดว่าอยากจะเรียนรู้การจัดระเบียบบ้านแบบญี่ปุ่นมืออาชีพนะคะครูมีคอร์สที่ชื่อว่า Home Organizer Training Program นะการจัดระเบียบบ้านแบบญี่ปุ่นค่ะปั้นคุณเป็นนักจัดระเบียบบ้านแบบญี่ปุ่นนี่ค่ะสิ่งที่คุณจะได้รับจากการเรียนคอร์สนี้นะคะ อย่างแรกนะคะ ทุกคนจะได้คอร์สออนไลน์นะคะ KonMari Basic Online Course สอนจัดบ้านทั้งหลังไม่ให้กลับมารกนะคะคอร์สนี้มูลค่า 19,900 บาท เรียนได้ตลอดนะคะเป็นคอร์สที่ให้คุณไปเรียนก่อนที่จะมา coaching กันกับครูนะคะอย่างที่2นะคะทุกคนก็จะได้ Zoom Coaching นะคะ16 ชั่วโมง มูลค่า 60,000 บาท เราจะ coaching กันนะคะตั้งแต่เริ่มต้นการวางแผนการจัดระเบียบ นะเสมือนว่า คุณเป็นลูกค้านะคะแล้วก็ครูเนี่ยไปช่วยจัดระเบียบบ้านแบบนั้นนะคะเราจะจำลองสถานการณ์สุดท้ายแล้วคุณจะเริ่มต้นในการจัดระเบียบบ้านของตัวเองก่อนนะคุณจะต้องรู้ปัญหาทุกอย่างที่อยู่ในบ้านแล้วคุณจะ จัดการแก้ไขปัญหาตรงนั้นเหล่านั้นในบ้านคุณให้ได้ค่ะ นะแล้วก็ครูจะช่วย guideline ให้คุณอีกทางหนึ่ง จับมือทำพาจัดบ้านนะคะแบบ Zoom Call Coaching และอันที่3นะคะคุณจะได้รับการ สอนการทำการตลาดค่ะออนไลน์ แล้วก็ออฟไลน์ด้วยนะคะ สำหรับผู้ที่เริ่มต้น แล้วก็ต้องการที่จะโปรโมทนะคะหรือว่าทำการตลาดตัวเองอะเนาะนะเราจะเรียนรู้การทำการตลาดนะคะผ่านคลิปสั้น วิเคราะห์ Personal Brand ส่วนบุคคลค่ะครูจะวิเคราะห์แล้วก็ ดึงจุดแข็งของคุณออกมาในการทำการตลาด ในยุคนี้คุณต้องเข้าใจจุดนี้ด้วยนะคะ และ ข้อ 5 ค่ะ ข้อ 5 คุณจะได้ใบ cer นะคะ ใบ certificate นะคะก็คือถ้าคุณเรียนจบและคุณผ่าน คอร์สต่างๆจบหมดแล้วนะคะคุณจะได้ใบ certificate เพื่อผ่านการเป็นนักจัดระเบียบบ้านแบบมืออาชีพออกให้โดยครูณิฌานะคะ Master of KonMari Consultant Thailand และคุณจะใช้ใบนี้ในการไปทำงานนะคะหรือว่าไปรับงานต่างๆได้เลย คุ้มมากและถูกกว่าโปรแกรม Mentor อีกรับรองว่า เราจับมือกันไป และเราจะเริ่มต้นจากศูนย์ไปสู่แสนด้วยกันค่ะใครที่คิดว่าช่วงตอนนี้เป็นจังหวะและโอกาสของคุณแล้วตัดสินใจทักไลน์ไปหาแอดมินได้เลยนะคะ